เรามาเล่นเกมอุลตร้าแมนนะครับ เอ่อ ผมว่า ทุกคนอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมานะครับ ระหว่างเกมอุลตร้าแมนซีก้าแอนด์ไดนากับอุลตร้าแมนไฟติ้งเอลูชั่นศูนย์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปโหวตนะครับ แต่ มาดูกันว่ามันมีเกมอะไรบ้างที่น่าเล่น อันนี้อุลตร้าแมนไฟติ้งเอลูชั่นผมไม่โหลดนะคะ เพราะว่าใช้ skill เอ่อลำแสงอุลตร้าแมนไม่เป็นนะครับ แบบอุลตร้าแมนทาโร่อะ อันนี้ก็น่าเล่นนะ ว่าเล่นดีกว่า ดาวน์โหลดมาเลย เอาอันข้างล่างสุดแล้วกัน เป็นฉบับสองอะดิ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย จะบอกนะว่าเป็นแบบ เฮ้ย ทุกคน อันนี้มันแบบอุลตร้าแมนยุคเก่าเลยใช่ไหม ไม่ใช่หรอ เป็นสิบปีที่แล้วอะ แต่เกม แต่เกมเพิ่งวางได้ หนึ่งปีแล้ว เออ อันนี้มันไม่มีในเรื่องไม่ใช่หรอ อุลตร้าแมนสี สีฟ้าเนี่ย อุ้ย อันนี้ก็นาน นานอยู่นานอยู่ แบบ ผ่านได้ยี่สิบปีแล้วอะ ส่วนนี่อะไรวะเนี่ย ดูจากหน้าปกคลิปแล้ว โอ้โห ยุคตั้งแต่ยุคสองพันอะ ยุคสองพัน ส่วนแต่ แต่ถ้าเป็นของอุลตร้าแมนเซเว่นมันจะเป็นยุคสองพันสาม หรือเปล่าวะ หรือเป็นยุคสองพันสองนี่แหละ อะไรอะ อ๋อ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่รู้นะ เพราะว่ารู้สึกสัมผัสได้ว่าโคตรนาน โอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ อันนี้ดูจากหน้าปกแล้ว น่าจะนาน เออ อันเดิมนี่บ่ะ เนี่ยทุกคน อันนี้โคตรนานเลย ผมจำได้มันมีคลิปอุลตร้าแมนตั้งแต่ยุคสอง สองพันหนึ่งเก้าเก้าเนี่ย เออ อันนี้มันเป็นสัก หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยแบบแปดสิบแปดสิบอะ เออ ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบอะ เนี่ยจำได้ เคยดูในคลิปอยู่ อันนี้ อันนี้ไม่รู้จัก อันนี้ เออ อุลตร้าแมน อันนี้ไม่น่าใช่นีออส จำ จำไม่ได้โคตรนาน อะไรเนี่ย อันนี้ อ๋อ ฉบับสองเฉยๆ มาดูนี่อันสุดท้ายเปล่าไม่น่าใช่ อะไร โอ้อันนี้เป็นอันนี้ จำชื่อตัวไม่ได้แล้วนะ เหมือนมันโผล่ในอุลตร้าแมนแจ็คนี่แหละ อะไรนะ โอ้นานเหมือนกันเนี่ย โคตรนานซ้ำอ่ะ ช่วงนี้อาจจะได้เป็นหวัดหน่อยนะพรุ่งนี้ เฮ้ยอุลตร้าแมนเซเว่น สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เออรี แบบรีวิวอุลตร้าแมนเกมอุลตร้าแมนทั้งหมด